อ่านะครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้มาแบ่งปันเรื่องไอ้ อ่า ปรากฏการณ์นะ ที่เขา อินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่งที่สามารถทำ ยอดขายได้ สองร้อย กว่าล้านมั้ง ในเวลาไม่กี่วันนะครับ ซึ่ง ผมก็มองแบบส่วนตัวนะ มองแบ่งแบ่งปันกันให้เห็นว่า อ่า เป็นการ ใช้เทคโนโลยีในการประกอบในการนำเสนอแล้วก็ หลังบ้านนี้ที่แข็งแกร่งนะครับ ทำให้เราทำให้เขามียอดได้ขนาดนั้น แล้วก็ เป็นการทำระบบซ้อนระบบ เหมือนเอา คนแต่ละคนก็มีองค์กรมีอะไรมีเครือข่ายอยู่แล้วมามาร่วมกันแล้วก็ซ้อนเข้าไปในระบบ ที่สังเกตเห็นชัดก็คือเขาจะ แค่คุยสินค้าแค่คร่าวๆ แต่หลังร้านเขาบริหารหมดแล้วนะครับ ที่เห็นชัดมากก็คือมียอดโชว์ มีการซื้อขายกันเกิดขึ้น นี่คือเบื้องหลังที่แข็งแกร่งนะครับ กลับมาคิดถึงตัวเราก็ ผมก็คิดว่าเราได้วางแผนการทำงานไว้นานแล้วนะครับ แล้วก็มี มันเป็นมุมมองนะครับ เราก็ได้ออกแบบ หน้าบ้านให้เรียบร้อยแล้ว เราสามารถนำเสนอหน้าบ้านได้ หลังบ้านเราเนี่ย แข็งแกร่งยิ่งกว่านั้นอีกครับ ผมเห็นแล้ว ทั้งไม่รู้ว่าเรื่องแบรนด์เรื่องสินค้า เรื่องอะไรทุกอย่างเราไม่ต้องกังวลเลย ถ้าเราทำตรงหน้าบ้าน ตรงนี้ ให้ทุกคนมาร่วมร่วมตัวกัน รวมตัวกัน เป็นสิ่งสิ่งเดียวกันนะครับ ใช้ เขาเรียกอะไรเครือข่ายของแต่ละคนน่ะนำเสนอ ใช้สิ่งเล็กๆของเราเนี่ยนำเสนอออกไป มีมีเขาเรียกว่าอะไรมีมีหน้าหน้าร้านของ เป็นที่เดียวกัน จุดศูนย์รวมเดียวกันนะครับ อย่างยกตัวอย่างที่เราเจอเนี่ยตรงเนี้ย มันจะทำให้เราไอเขาเรียกอะไร กระจายตัว กระจายเครือข่ายนะ ถ้าคนเข้าใจระบบที่ที่เราออกแบบไว้เนี่ย มันจะกระจายไปเร็วมากเลยครับ วันหนึ่งอย่างที่ผมเคยคุยไว้อาจจะมี องค์กรเข้ามาวันเป็นร้อยเป็นพันได้ ถ้าเราเข้าใจระบบง่ายๆแบบนี้ เพราะมันเป็นการถ่ายทอดที่ง่าย แล้วก็สร้างสรรค์ผลงานที่ง่ายจากการซื้อของใครของมันเท่านั้นเอง ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายนะครับ ถ้าเราเข้าใจในระบบที่เราสร้างนะ นะ เราจะมีโอกาส เหมือนกันทุกคนอ่ะ เท่ากัน และจะมีโอกาสหลักร้อยล้านได้เช่นเดียวกัน เพราะว่าหลังร้านเราแข็งปึกนะครับ ทุกอย่างระบบก็ทำไว้หมดแล้วนะเพียงแต่เราทำความเข้าใจหน้าร้านเท่านั้นเองนะครับ
แล้วน้ำตาปิดพิมพ์กัน
ผมเชื่อว่าเราก็มีโอกาส ทำเหมือนเขาได้ถ้าเราตั้งใจนะครับ
อ่ะพ่อ
เอาเบื้องต้น ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่า เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> โอเค ครับ ไลฟ์นี้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
อ๋อ ออนไลน์อยู่เหรอ?